สวัสดีครับวันนี้เว็บไซต์banpakpoolvillathailand.com นะครับพามาดูบ้านริมทะเลที่หาดผลาจังหวัดระยองนะครับพูลวิลล่าส่วนตัวนะครับเป็นบ้านอยู่ในที่ค่อนข้างลับนะครับบรรยากาศดีเลยครับผมบรรยากาศเล่นน้ำ ได้ทั้งวันแบบนี้เพราะว่ามันมี ระแนงไม้ทำให้รู้สึกร่มด้วยครับผมแล้วก็ มีเก้าอี้แคมปิ้งที่ปิ้งบาร์บีคิวแบบนี้ครับ นั่งทานตรงนี้ได้ทั้งวันเลยนะครับผมนี่ครับบ้านหลังนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวบ้านกันครับ นี่ครับเราเข้ามาดูในตัวบ้านนะครับนี่ครับเข้ามาก็จะเจอบรรยากาศแบบนี้เลยครับผมนี่มีครัวมีเตาแก๊สมีอุปกรณ์ให้แบบนี้เลยครับมีตู้เย็นมีน้ำบริการให้ด้วยนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะทานอาหารในห้องแอร์เคาน์เตอร์บาร์นะครับข้างนอกก็จะเป็น เก้าอี้แบบแคมปิ้งให้นะครับแล้วก็ตรงนี้ครับก็จะเป็นห้องน้ำนะครับห้องน้ำ เพราะที่นี่ห้องนอน3ห้องนอนเนี่ยครับจะเป็นห้องนอน ชั้นที่1หมดเลยนะครับ จะเป็นห้องน้ำที่อาบน้ำได้ซึ่งแชร์กันนะครับเพราะว่าที่นี่จะไม่มีห้องน้ำในตัวสำหรับ2ห้องหลังแล้วก็ด้านหน้าแต่ห้องนี้ครับจะมีห้องน้ำในตัวจะให้เตียงขนาด5ฟุตนะครับแล้วก็มีห้องน้ำในตัวแบบนี้เลยครับนี่รีโนเวทใหม่ทั้งหมดเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูอีก2ห้องด้านหลังกันครับตรงนี้จะเป็นโซฟา มีลานโต๊ะพลูให้ด้วยนะครับนี่ครับแล้วก็จะมีห้องนอนแบบนี้ครับ นี่ครับ แล้วก็ด้านนี้เหมือนกันครับ5ฟุตบวก3ฟุตครึ่งเหมือนกันเลยเลยไปดูชั้น2ครับสำหรับผู้ที่มา12ท่านจะเปิดแล้วจะเป็นอีกราคาหนึ่งครับ นี่ครับขึ้นมาจากบันไดนะครับตรงนี้จะเป็นที่นั่งเล่นนะครับเปิดหน้าต่าง2ฝั่งนะครับลมก็โฟลว์อยู่ครับผมแล้วก็ห้องนอนครับ สำหรับห้องนอนที่เปิดให้ตรง12ท่านก็จะเป็นเตียง5ฟุต2เตียงนะครับตกแต่งน่ารักน่ารักแบบนี้เลยครับ นะครับหากใครสนใจนะครับติดต่อมาได้ที่เว็บไซต์banpakpoolvillathailand.com ได้เลยนะครับแอดมินพาไปดูชายหาดมีตรงนี้มีที่นั่งเล่นอีกจุดหนึ่งด้วยนะครับ นี่ครับจะเป็นแบบนี้เลยครับแล้วก็ตรงนี้วันนี้จะน้ำลงนิดนึงนะครับผมนี่ครับบรรยากาศถ้าน้ำขึ้นก็เดินซ้ายมือไปนิดนึงก็สามารถเล่นชายหาดได้เช่นกันนะครับติดต่อมาได้เลยนะครับด้านขวาจะเป็นเรือประมงเยอะนิดนึงแนะนำให้เดินไปทางซ้ายนิดนึงครับแต่ก็ได้บรรยากาศริมทะเลแบบนี้เลยครับขอบคุณครับ